คนลูกทุ่งชวนคุย
11:36 นาทีครับนะฮะยังอยู่กับผมครับร็อกกี้สุรประดินสมบัติเจริญนะครับหลังจากที่กลับมานะฮะจากนะฟังสิ่งที่น่าสนใจและก็แน่นอนครับมาอยู่ข้างๆผมแล้วครับน้องรุ่งนครพนมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องรุ่งเขาจะมาครึ่งหลังนะฮะ นะหลายๆคนก็เลยแปลกใจปกติจะมาช่วงประมาณ 11 โมงกันซะส่วนใหญ่
ครับ
นะฮะแต่วันนี้น้องรุ่งมาถึงช่วงหลังนะฮะคนก็เลยน้องรุ่งอยู่ไหนน้องรุ่งอยู่ไหนกันนะฮะ
<laughs> ช่วงนี้รถติดครับรถติด
ใช่ครับนะบอกแล้วว่าอาทิตย์นี้อร่อยจริงเพราะฉะนั้นช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมมาช้าไม่ต้องแปลกใจช่วงนี้รถติดเนอะ
ติด ใช่ครับ
ช่วย confirm ให้ผมด้วย
จริงรถติดจริงๆ
นะฮะเอ้าแต่มาถึงแล้วเลยด้วยนะครับพร้อมกับซิงเกิลใหม่ของเขา
<laughs> ครับ
นะฮะที่เรานะครับได้ฟังกันไปแล้วด้วยในช่วงเวลาของคนลูกทุ่ง Sound Check ครับกับผู้บ่าวเก่ายังคอย
อ่า
จริงๆก่อนหน้านี้ก็หนีมาอยู่ท่งแล้วก็มาคุยกันแล้ว
ครับ
แล้วไปอยู่ในท่งแล้วยังไงถึงมาคอยอยู่ตรงนี้ต่อผู้บ่าวเก่า
<laughs>
ไปเจอซิงเกิลใหม่ได้ไงฮะนี่ช่วงเวลาการปล่อยซิงเกิลนี้ต่างกันช่วงเวลาประมาณขนาดไหน1 เดือน2 เดือน3 เดือน
อ๋อประมาณ3 เดือนครับ3 เดือน 3 เดือนได้
3 เดือน เฮ้ยจริงเหรอ
สามใช่ไหมผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ว่า
โอ้โห เร็วกว่านั้นเปล่า อ๋อ 3 เดือนประมาณ
น่าจะ 3 เดือน 3 เดือนประมาณนั้นใช่
<laughs> นะฮะพี่ครับพี่ทำผม <laughs> พี่แล้วผมลังเลแล้วฮะนะ3 เดือนเป๊ะโอเคนะฮะ3
สามเดือนสามเดือนใช่ครับ
เดือนนะครับสำหรับหนีมาอยู่ทงและนี่ก็เป็นซิงเกิลใหม่จริงๆคุณเตรียมเพลงนี้มาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วด้วยเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
ถือว่าเตรียมตัวทำอะไรเร็วมากเลยนะ
ครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยอาจารย์จินี่แกได้
นะฮะ
list เพลงมาให้เราแล้วแหละจริงๆแล้วใช่ครับ
อ๋อ
เรารู้ล่วงหน้าแล้ว
วาง plan ไว้แล้ว
ใช่ครับ
เอาถามเพลงหน้าเลยดีกว่า <laughs> plan ไว้ยัง
เอาเพลงหน้าผมมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ยัง <laughs> คือ plan ไว้แล้ว
<laughs> ใช่ครับ
plan ไว้แล้วแต่ว่านะฮะยังไม่ถึงคิว
ยังไม่ถึงคิวอีก3 เดือนครับอีก3 เดือน
อีก 3 เดือน
โอเคพอดีปล่อย
นะครับอันนี้มาเพลงนี้ก่อน
ครับ
นะครับกับผู้บ่าวเก่ายังคอย นะฮะความหมายของเพลงนี้คือ
ความหมายของเพลงนี้ก็คือเป็นเราเนี่ยเป็นพระเอกเนาะเป็นผู้ชายที่แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ว่าเราเนี่ยมีฐานะที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ฐานะ
ดอกฟ้าหมาวัด
ดอกฟ้ามาวัดเลยแต่ว่าฝั่งผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีผู้ชายมาจีบ
เอา
แต่ผู้ชายมาจีบเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นทรงเสียอย่างเงี้ย
ทรงเสียมีตัง
ใช่แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ตังไปอยู่กับคนอะไรแบบนี้หมด <laughs> อันนี้ผมหยอกเล่นนะ
<laughs> นี่ผมก็จะพูดเลย
ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่น
ว่า ทำไมเนอะทำไมตัง ซกทรงเสีย
อ่า
นะตามแบบ MV หรือเอาว่าเรื่องราวละครนิทาน
ครับ
MV หรือ story
ครับ
ทรงเสียชอบแบบว่ามีตังแต่นิสัยไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่
แต่นิสัยเป็นอะไรเออเหลออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
นะฮะใครที่กำลังครับติดตามฟังเรากันอยู่2คนนะฮะเราติดตามฟังเรา2คนอยู่ตอนนี้
ครับ
สามารถเข้ามาชมได้นะครับทาง YouTube นะฮะ แล้วก็ YouTube ของคนลูกทุ่งเพราะว่าจะดู MV ไปด้วย
ครับ
ผมบอกว่า MV ดูน่ารักจังเลยอันเนี้ย
ซึ่งผมว่า MV
ถ่ายไปนานยังเนี่ย
ก็ประมาณ2 เดือนได้ครับ2 เดือน3 เดือนประมาณนี้
โอ้ นะฮะ MV นี่แบบเล่าเรื่องแบบประมาณ <laughs> คือคุณจะได้เห็นทรงเสียที่เราคุยกัน
นี่แหละ ก็จะเป็นคล้ายๆทรงเปรียบเทียบ
อ่า
ว่าเนี่ยสมมุตินะเรามีดอกกุหลาบให้ดอกหนึ่งแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขามาเขาให้เป็นช่อเลย
อ่า มาเป็นช่อ
มีขิงด้วยนะ
มาเต็ม
มีขิงใส่เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ
เออ นะฮะแล้วเขาเลือกแบบไหนอ่ะ
ก็สรุปแล้วผมอยากให้ตามไปดูเอา
เออ
เพราะว่ามันจะมีฉากคล้ายๆฉากดราม่าฉากพูดอะไรด้วย
อ๋อมี
ใช่ครับใช่
อย่างที่บอกมีทั้งเส้นร้องมีทั้งเส้นเรื่องสำหรับมิวสิกวิดีโอ
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าพูดถึงในตัวเพลงของเราล่ะในตัวเพลงของเราเล่าแบบไหนกันบ้างอย่างที่บอกในสำหรับผู้บ่าวเก่ายังคอย
ก็จะ
มาสู้กันสอเสียแล้วยังคอยยังไง
<laughs> ก็เอาพูดจริงๆก็คือเหมือนว่าต่อให้เธอจะมีผู้บ่าวใหม่
อ่า
เราก็จะรอผู้บ่าวใหม่เธอนี่แหละทิ้ง
โอ้โห
แล้วก็ยังรออยู่ที่เดิมนะอะไรประมาณนี้
โอ้โห
<laughs>
ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่
เนี่ยเตะเตะเตะต้นกล้วยด้วย
คือจริงๆแล้วเพลงเนี่ย คือถ้าพูดแบบเศร้าๆเนี่ยก็คือว่าแบบเป็นผู้ผิดหวังที่ยังคอยเธอเสมอ
ใช่ครับ
แต่ถ้าพูดแบบน้ำเน่าเนี่ยก็คือว่า
แล้ว <laughs> ที่จริงคนเราก็ไม่น่าจะทนอะไรได้ขนาดนั้น
เออ
อืมใช่
นะฮะ ยังไงก็ยังคอยแต่ MV ของคุณเนี่ยมันออกแนวแบบว่าเป็นแบบว่าดูแบบว่าตลกตลกดูไปแบบเป็นน่ารักน่ารักแบบนี้สิ
ใช่ครับมันเป็น
เออผมเลือกเอ๊ะ
มีหา
มันเป็นยังไงอะทำไมมันแบบว่า
<laughs>
ตอนนี้พล็อต MV คุณได้พล็อตเหรอด้วยไหม
อันไหนนะครับ
พล็อตเรื่องราวของมิวสิกวิดีโอเนี่ย
อ๋อเพราะเรื่องราวนี้ก็ได้คุยกับฝั่งผู้กำกับแล้วได้รับรู้ทุกอย่างแล้วแล้วก็ผมพอเข้าใจว่า
ครับ
MV เนี้ยจะเป็น MV แบบแนวกึ่งตลก
เออทั้งที่เอาจริงๆโดย story ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี้ยดอกฟ้าหมาวัดเอ่ย
นะครับใช่ใช่
นะฮะหรือว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าไม่ว่ายังไงก็ยังคอยเธออยู่เอ่ย
ครับ
ในเรื่องราวแบบเนี้ยส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นดราม่า
อ่า
มันจะต้องเป็นแบบว่าแบบโอ้โหผู้เสียสละซะเหลือเกินนะฮะ
แต่ว่า ฟังดนตรีดูแล้วมันไม่ควรจะเป็น MV ที่ดราม่าใช่ใช่ใช่
มันไม่ไปทางนั้นแต่ผมจะบอกว่าเพลงนี้จริงๆโดยตัวเพลงเนี่ยที่ได้ฟังจริงๆเพลงนี้น่ารัก
ครับเป็นเพลงนะ
story อาจจะดูเป็นดราม่า
ใช่ครับ
แต่เล่าในมุมของความแบบน่ารัก
ใช่ครับ
สำหรับผู้บ่าวเก่ายังคอยเนี่ย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปกันว่า MV เนี่ยงั้นเอาออกมาใน feel ของความน่ารักนี่แหละ
ครับ
นะฮะถ่ายนานไหม
ก็ หนึ่งวันครับหนึ่งวันเต็ม
1 วันเต็มๆนะผมจำได้ผมเคยคุยกับคุณนะก่อนหน้านี้เลยเนี่ยคุณชอบร้องเพลงช้าปะ
ตั้งแต่เช้าใช่เลยครับ ช่วงเราไม่ช้า
เออแล้วคราวนี้พอมันร้องเพลงเร็วแล้วเป็นไง
ก็ที่จริงอ่ะ ผมไม่เคยได้เพลงเร็วเลย
นั่นน่ะสิ
อันนี้ถือว่าเป็นเพลงเร็วที่เร็วที่สุดในชีวิตแล้ว
แรกๆเลย
อันนี้จริงๆนะฮะ <laughs> จริงๆผมไม่เคยมีเพลงเร็วเลยอันนี้ถือว่ายังเป็นมีเดียมอยู่
อ๋อ
แล้วเนี่ย
แต่มีเดียมของเขาแต่เร็วของเราเออต้องใช้คำนี้
อ่ะมีเดียม ใช่ <laughs> แต่เร็วของเรานะใช่ครับ
นะฮะ ถ้าเกิดว่าแบบว่าถ้าเป็นคนอื่นก็ใช้คำว่ามีเดียมของคนอื่นเขาแต่ถ้าเป็นของเราที่ถือว่าเป็นเพลงเร็วของเราแล้วล่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างกับการร้องเพลงเร็วแบบนี้ของเรา
<laughs> ที่จริงผมว่ามันก็ มันก็คล้ายๆกับเพลงช้าที่เราร้องปกติแต่แค่มันจะมีจังหวะเพิ่มขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ เอ
ใช่ใช่ครับซึ่งผม
อ relax กว่าไหมเวลาร้องความรู้สึก
ก็
feeling
หนึ่งเลยก็คือไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะมันก็จะเป็นเพลงที่แบบสไตล์แบบร้องชิลๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่า สวยงามมากไปไม่ดีเพลงเร็วเพราะว่ามันเน้นอารมณ์เน้นความสนุก
ใช่ เล่น เล่นไม่ได้ครับใช่ครับ
ด้วย นะฮะเอออะไรเงี้ยในมุมของว่าในมุมของเราบางทีศิลปินง่ายอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
บางทีมันจะไปเก็บรายละเอียดได้เยอะถ้าเพลงช้าถึงบอกเอ๊ะแล้วคุณมาร้องเพลงเร็วแล้วเป็นไงรู้สึก ดีไหม
ที่ <chuckles> จริงผมก็ชอบ
หรือผมก็ยังชอบหรือว่าผมก็ยังชอบเพลงช้าอยู่ครับพี่หรือตอนนี้ผมก็เริ่มชอบเพลงเร็วแล้วเหมือนกันครับอะไรเงี้ย
<chuckles> แต่จริงๆผมชอบเพลงช้ามากกว่าผมรู้สึกว่ามันผมสามารถเอาเพลงช้าไปตีตลาดได้ดีกว่า
อ๋อ
ว่าเวลาร้องเพลงเร็วมันดูแบบเหมือนไม่ใช่รุ่งแต่มันอาจจะแปลกๆหน่อยแต่ผมเชื่อว่ามันต้อง
เออ แต่ก็ยังแปลกๆเออคุณยังจะเอาเร็วกว่านี้อีกเหรอ
มีสักวันที่ได้เพลงเร็วกว่านี้อะ ใช่ใช่ครับ ผมอยากได้อยู่สักเพลงหนึ่งเผื่อมา
นะฮะคือมองว่าตัวเองถนัดเพลงช้าชอบร้องเพลงช้า
ครับ ใช่ครับ
แต่ก็อยากจะไปท้าทายในโซนของเพลงเร็ว
ใช่
นะฮะซึ่งผมว่าดีนะฮะทำให้มันเกิดความหลากหลายดีเลยด้วยจังหวะนี้ก็เป็นมีเดียมนะครับอย่างที่บอกแล้วเวลาที่เราไปร้องหน้าเวทีเนี่ยเวลาที่เราไปโชว์เลยด้วยเหมือนกันบางทีเราก็เอาเพลงเร็วไปใช้ด้วยเพราะมา
ครับ
entertain คนดูได้มากกว่ามั้ยหรือยังไง
อ๋อ
เวลาก่อนหน้านี้เวลาที่คุณไปเวทีหรือคุณเอาดราม่าเข้าสู้อย่างเดียวเลยหน้าเวทีเออ
ไม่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 ครับถ้าไปเวทีก็คือผมจะร้องสไตล์แนวอินดี้
อ่า
แนวลูกทุ่งวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่าเพลงช้าที่คุณชอบอะนะอันนี้ยังร้องอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ เพลงช้าน่ะมีนิดนึงแต่ส่วนมากจะเป็นเพลงเร็วมากกว่า
อ่า แต่ส่วนใหญ่คุณจะเพลงเร็ว entertain ด้วยแต่คราวที่คุณมีเพลงเร็วตัวเองแล้วแล้วหน้าเวทีคุณได้เป็นไงได้เอาไปลองเมาส์บ้างยัง
ใช่ใช่ครับ ยังไม่เคยได้ไปร้องเลย
เอาจริงเหรอ
จริงครับจริงจริง
เอาละครับโอ้โหเสียดายเลยนะมันเล่าให้ฟังหน่อยเลยเป็นไงบ้างงั้นเดี๋ยวตอนที่คุณมาคุยกับผมอีกทีตอนซิงเกิลหน้า
<laughs> โอ้โห ครับ
คุณต้องมาเล่าให้ผมฟังก่อนด้วยนะว่าเพลงนี้นะเออพอคุณเพลงเร็วแล้วมีเพลงเร็วตัวเองไปเล่าแล้วเป็นไปร้องแล้วเป็นไงบ้าง ถามก่อนว่าซิงเกิลหน้าเร็วกว่านี้ไหมหรือว่าช้า
โอ้โหซิงเกิลหน้า ทั้งสองเพลงก็จะเป็นเพลงช้าหมดเลย
ช้าอีกละ
ถึงว่าผมชอบมากสองเพลงนี้ถือว่า
เพราะฉะนั้น คุณต้องตะอันนี้เอาไว้ก่อนนะ
ตาเอาไว้ก่อน
ตอนมารอบหน้าก่อนที่เราจะคุยกันถึงเพลงรอบหน้าคุณต้องกลับมาเล่าพี่ล็อกกี้ครับเออผมเอาเพลงเร็วไปร้องแล้วครับเออเป็นยังไงบ้าง <laughs> อะไรแบบนี้ด้วย
เราต้องผมว่าต้องมาเล่าให้ฟังเลยเนาะ
นะฮะเออต้องมาเล่าต้องมาเล่าคุณต้องมาเล่านะครับผมนะเพราะว่าที่บอกนะครับมันเป็นมิติใหม่
ครับ
นะถ้าถามผมนะฮะสำหรับผมถือว่าเป็น <laughs> มิติใหม่ของรุ่งนครพนมเหมือนกันตอนที่ได้เปิดในช่วงของคนลูกทุ่ง
มิติใหม่
Sound Check เองผมยังแบบเห็นชื่อเพลงละผู้บ่าวเก่ายังคอยก็คิดเออก็คงแบบประมาณแบบยังรอคอยเธอเสมอ
ครับ อืม
feel นั้นแล้วเราก็คิดในใจว่าเออเป็นแบบว่าเป็นรุ่งนครพนมนะเป็นน้องรุ่งด้วยน้องรุ่งครับต้องแบบ
นึกว่าเพลงช้า
โซนในทางเพลงช้าแน่เลย
ครับ
ต้องมาอย่างนี้แน่ๆอยู่แล้วเปิดไปผมยังเฮ้ย ผมยังเอออย่างนี้
ตกใจ
ถึงบอกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ
ผมว่าไม่แน่หรอกครับคุณอาจจะเป็นรุ่งนครพนมไม่ต้องร้องเพลงเร็วตลอด <laughs> ใครจะรู้
ครับ
นะฮะใครจะรู้ใครจะเห็น แล้วสำหรับสองเพลงหน้าในซิงเกิลคุณเป็นยังไงแย้มๆหน่อยสิเออเล่านิดนึง
ก็ จะเป็นเพลงอกหัก อกหักแล้วก็ดราม่าแน่นอน
แล้วอะไรที่คุณบอกว่าคุณชอบมากเลยอะ
ผมซึ่งสองผลงานเพลงนี้ที่จะปล่อย
ครับ
ในช่วงข้างหน้าก็จะเป็นเพลงที่ผมได้มีโอกาสเลือกเอง
อ่าเลือกเองคือหมายถึงว่า
ใช่ เลือกเองหมายถึงว่าซึ่งที่ผ่านมาจะเป็นอาจารย์จินนี่จะเป็นฝ่ายโปรดิวเซอร์จะมีคนดูแลเรื่องของเรื่องดนตรี
อ๋อ produce ก็จะช่วยเลือกมา
ใช่ครับ
มองภาพของเรามองภาพของเพลงจับมา match กันให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะอ๋อแต่อันนี้คุณเลือกเองตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอันนี้คือไปเสนอแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เสนอผ่านด้วยก็เลยว่าเอ้ยมัน ต้องได้แหละอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือครับไปเสนอแล้วเป็นครั้งแรกเสนอคือก่อนหน้านี้คุณก็เคยเสนอ
<laughs> เคยเสนอแต่ว่า
แต่เสนออะไรปุ๊บก็ไม่เคยผ่าน
ไม่ผ่าน ครับไม่ผ่านครับ
แต่ทั้งสองเพลงที่จะแต่ซิงเกิลถัดไปคุณเสนอเอง
<laughs> เสนอเอง
ทั้งสองซิงเกิล
ทั้งสองซิงเกิลเลย
และผ่านทั้งสองซิงเกิลด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
<laughs>
ว้าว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 นะฮะเออแล้วมันเป็นแบบว่าสองซิงเกิลหน้าที่คุณว่าเนี่ย แย้มให้ฟังหน่อย feeling ของความอกหักอะเพลงช้าเนี่ย มันอกหักขนาดไหนอะ
อกหักแบบ
เออผมอยากรู้ในมุมที่คุณแบบอยากนำเสนอเนี่ย
ผมบอกเลยว่าเพลงสองเพลงนี้มันรู้สึกว่าผมฟังแล้วผมอินด้วย
เออคืออารมณ์แบบมันเศร้าถึงขนาดว่าแฟนตายร้องไห้น้ำตาท่วมโลกเลย
ผมว่านั่น ฟูมไฟเลยฟูมไฟแน่นอน
หรือแบบว่าแบบอ๋อไม่หรอกครับแค่แฟนทิ้งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็เช็ดน้ำตาแล้วเริ่มต้นใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถึงบอกว่าแบบว่าผมอยากรู้ว่าแบบ
โอ้โห
มันแบบมันอกหักแบบไหนอะ
<laughs> ก็อกหักแบบอย่างเพลงต่อไปจะเป็นชื่อเพลงว่าคาตา
อ่า
ผมว่าผมคงได้มาอีกนะครับ
มายินดีครับยินดียินดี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 แต่คุณอย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังก่อนแล้วกันว่าเพลงเร็วคุณเป็นยังไงบ้าง
ผมคงได้มา <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ไปร้องล่ะครับ
เออถ้าไม่ได้ไปไปคุณต้องไป หรือถ้าคุณไม่ไปร้องที่ไหนคุณไปร้องหน้าตึกเลย
<laughs> เราต้องมี เราล้างหน้าตึกถ่ายคลิปโชว์อะไรเลย
เออใช่ นะฮะเป็นไงอันหน้าค่ะโอ้คือเกมเต็มตาเลยแหละ
แบบเจ็บมันเป็นชื่อเพลงว่าเพลงคาตาแต่ว่าที่จริงแล้วมันจะเป็นเล่าเรื่องราวแบบว่า
feel นั้นเลย เออ
เจ็บคาตาเหมือนเห็นคาตาเลยว่าเนี่ยเห็นจะๆแล้ว
อ๋ออ่ะลงไว้แค่นี้ก่อนแล้วอีกเพลงอ่ะ
แค่นี้ อีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าสุขีเด้อเจ้าเพลงเนี้ยผมเคยนำ
พระเอกอีกแล้ว
เป็นเพลงอีกแล้ว
ให้ผมเดา
ผมเคยนำเพลงนี้ไปเล่นที่ TikTok
อ่า
แล้วมีกระแสช่วงหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าเพลงเนี้ยผมตามจีบมานานมากก็คือผมขออาจารย์จินนี่
ผมเลยจะถามเลยว่าเพลงนี้เพลงใหม่หรือว่าเป็นเพลง cover เพลงใหม่ใช่ไหม
เป็นเพลงใหม่ครับเพลงใหม่หมดเลย
อ่าแล้วคุณไปเอามาเพลงใหม่มาร้องใน TikTok ได้ยังไง
ซึ่งเมื่อสมัยก่อนผมฝึกงาน
คุณรู้จักเพลงนี้อยู่แล้วอ่า
เป็นนักศึกษา แล้วผมไปอยู่กับอาจารย์จินนี่แล้วก็ได้มาคุกคีกับอาจารย์นักแต่งเพลงที่อยู่กับอาจารย์จินนี่เหมือนกันแล้วก็เลยได้นอนด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อ อ๋อ อ่าใช้ชีวิตช่วงเวลาอยู่ด้วยกัน
ใช่ครับก็เลยแกก็เลย
ทำให้รู้จักเพลงนี้มาก่อน
แนะนำเพลงนี้ให้ผมก็เลยพี่ผมขอลองเอาไปเล่น
อ่า
TikTok ได้ไหม
อ๋อ
พอปล่อยปุ๊บคนดูเยอะมากแล้ว
ตอนนั้น
คนไลค์ใช่ครับ
เออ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 
ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำก็เลยลองขอดู
ก็เลยได้มี เสร็จปุ๊บทีนี้ไอ้เพลงนั่นแหละได้มีโอกาสมาร้องเองแล้วเลย
ใช่ครับ
ตอนนั้น เสนอก็ไม่ได้ไม่ผ่านอะไรไม่กล้าเสนอเลย
ไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าเสนอด้วย
เพราะเดี๋ยวไม่ผ่าน
<laughs> กลัวกลัวไม่ผ่าน
เออผมจำได้ว่าคุณเสนออะไรก็ไม่ผ่านนะฮะนี่พี่สายน้ำบอกกันว่าพี่ก็คนนครพนมเหมือนกัน
ครับ
นะมีคุณผู้ฟังเราหลายๆคนหลายๆท่านเลยด้วยนะครับนะที่เป็นคนนครพนมเหมือนกันที่บอกผมก็เคยไปเที่ยว แต่แบบไปเช้าเย็นกลับนะฮะสองครั้งไม่มีโอกาสได้แบบเดินชมบรรยากาศความงามตรงริมโขง
เช้าเย็นกับ ครับ
เลย เสียใจนะฮะเพราะพอตกเย็นปุ๊บก็รีบขึ้นเครื่องบินละ
เดี๋ยวก็เครื่องบิน
ใช่นะฮะรีบขึ้นเครื่องบินรีบขึ้นเครื่องสูบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไม่ทัน
โอ้โห
นะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะได้ไปเลยด้วยเหมือนกันกลับมาที่ซิงเกิลนี้ของเราต่อนะครับกับผู้บ่าวเก่ายังคอย
ครับ
นะฮะกับเพลงเร็วครั้งแรกของคุณด้วยที่บอก เร็วของต้องบอก มีเดียมของเขาเร็วของเรา มีเดียมของคนอื่น
อืม
นะฮะเตรียมตัวนานไหมสำหรับการเข้าห้องอัด ครั้งแรกที่คุณได้เพลงนี้มาแล้วเป็นเพลงเร็วคุณรู้สึกไงก่อนผมถามนี้ดีกว่า
ก็จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงแนวแปลกใหม่ดี
เพราะว่าตอนที่มันมาถึงมือคุณเลยอ่ะแล้วปกติคุณคิดอยู่ไหมว่ามันต้องมาเป็นเพลงช้าแต่หรือว่าถึงเวลามันมาปุ๊บเฮ้ยมันกลายเป็นเพลงเร็วอ่ะ
ที่จริงอ่ะปีนี้จะเป็นอาจารย์เจนนี่จะเสนอเพลงมาให้ผมนะ3เพลงแต่ว่าแกบอกว่าจะให้เป็นเพลงเร็ว
ครับ อ๋อ
เหมือนจะแบบเปลี่ยนเราอะไรอย่างนี้แหละใช่ใช่ครับ
เปลี่ยนบ้างเออจริงอ่ะจริงดี
แต่พอผมลองไปเสนอดูแกก็เออเอาเลย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนะฮะก็เลยที่บอกว่าได้เพลงนี้มา แล้วคุณใช้เวลาซ้อมขนาดไหน
ก็ส่งมาก่อนหน้าประมาณ2 เดือนได้เลยครับ
2 เดือน
ตั้งแต่ที่ปล่อยเพลงพวก จะมีเพลงหนีมาอยู่ทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ
ช่วงนั้นเลยครับก็คือจะส่งมา2เพลงแล้วตั้งแต่หนีมาอยู่ทุ่งกับผู้บ่าวเก่ายังคอย
อ๋อส่งมาจนช่วงนี้มาอยู่ท่งอ๋อนะฮะซึ่งคุณก็ได้เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้วอย่างที่บอกซ้อมเพลงเร็วมันต้องเต้นเนี่ยเออถูกแล้วคุณได้เต้นบ้างไหม
ก็มีเต้นๆบ้างนิดหนึ่งครับที่จริงผมเป็นคนขี้อาย จริงๆผมเป็นคนขี้อาย
อ๋อ แล้วคุณซ้อมท่าบ้างไหม
ถ้าไม่ได้ซ้อมเลยครับแล้วก็ไม่ได้ออกแบบเลย
อ๋อ คุณต้องไปซ้อมท่าแล้ว
อย่างนี้ต้องให้พี่สอนดีกว่า
ไม่ผมไม่ได้แล้ว
เอ้ย ไม่ได้เหรอฮะเอาไม่ได้นะ
แล้วคุณนั่นแหละ นะคุณต้องหาท่าแล้วเพลงเร็วคุณต้องมีท่า
<laughs> ครับ
ขนาดนี้เมื่อกี้ขนาดเรา อะไรนะขนาดแม่น้อง All New เขายังต้องมีท่าเลย
อืม มีท่าด้วย
เออผู้บ่าวเก่ายังคอยคุณต้องมีท่าแล้วนะฮะ MV มาจี๊ดซะขนาดนี้
ครับ
นะฮะ ไปซัดแล้วก็นี่แหละครับแล้วก็ไปลองลง TikTok ดู
ได้ครับ
เลยที่บอกว่าพอมารอบหน้านะ พอมารอบหน้านอกจากคุณมาเล่าผมฟังว่าเออเนี่ยหน้าเวทีเป็นยังไงแล้วอะไรเงี้ยแล้วคุณต้องบอกว่ามาโชว์ท่าผมด้วย
<laughs> ท่าใหม่ด้วย
เออเนี่ยปกติคุณจะเป็นโยกๆอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
นะแบบเส้นร้องแบบใน MV แบบเนี้ยคุณต้องหาท่าแล้วครับ คุณคิดยังไงผู้บ่าวเก่ายังคอย
อะไรอะ
กวักมือกลับมา
กลับมา
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นมันก็ดูง่ายเกินไปนะฮะ นี่หลายๆคนบอกโอ้โหให้เฮียกี้สอนได้นั่นน่ะสิครับคิดยังไง นะฮะให้ผมสอนเต้นเลยด้วยนะครับผมนะเพลงอยากดู MV มากอะ MV ดูน่ารักมากถ่ายที่ไหนเนี่ย
ถ่ายที่ อุดรธานีครับ
โอ้โหผมไม่ได้ไปที่นครพนมใช่ไหม
ไม่ได้ไปครับ
แต่ว่าไปที่อุดรนะฮะ
ใช่ครับ
MV ดูน่ารักมาก feeling แบบไทยบ้าน
ไทยบ้าน
feeling แบบไทยบ้านนะฮะบิดมอไซค์อะไรอย่างนี้มาจีบสาวเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ฮะ
แต่สุดท้ายแล้วน้องไปกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆผู้บ่าวเก่าก็ยังคอยอยู่
ยังคอยเสมอ
<laughs> อ่ะเพลงเร็วของเราอยากให้มันไปถึงขนาดไหน
เพลงนี้ผมก็ถามว่าคาดหวังไหมถ้าเราจริงๆผมก็คาดหวังแหละ
ในทุกๆเพลง
คาดหวังทุกเพลงเลยใช่
เราตั้งใจทำเพราะเราตั้งใจทำในทุกเพลงเราตั้งใจร้องในทุกๆเพลง
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ทีมงานก็ตั้งใจที่จะหาเพลงให้เราด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
ถึงบอกว่าโอ้คาดหวังอะไรกับเพลงเร็วครั้งแรกของตัวเอง
ที่จริงก็คาดหวังมากเพราะว่าหนึ่งผลเป็นเพลงแรกเลยนะฮะที่ได้ลงช่องแกรมมี่โกลด์
โอ
เพราะเพลงนี้ลงช่องแกรมมี่โกลด์เป็นเพลงแรกของรุ่งเลยแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกัน
้ ที่
ที่ได้เอาเพลงเราเนี่ยไปลงที่ช่องที่จริงผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะได้เอาไปลงที่ช่องแกรมมี่โกลด์
แต่เพลงนี้น่ารักเพลงนี้น่ารักผมฟังอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วอยากให้แบบว่าไปถึงยอดวิวสักเท่าไหร่ดี
ใช่ครับ ก็แล้วแต่คนดูดีกว่าครับ
แล้วแต่คนฟังเลยด้วยเนอะนะฮะอย่างที่บอกยุคนี้ยากขึ้นนะ
แล้วแต่คนฟังคนดูดีกว่า ใช่ครับ ผมว่ายาก
เพราะใครๆก็อัดลง YouTube
ใช่ครับ
นะฮะถึงบอกว่าโอ้โหจะไปให้ถึงนี่ไม่ใช่ธรรมดา
ใช่
แต่ถามว่าอยากไปถึงไหม
อยากไปฮะ
คุณต้องตั้งใจนะฮะ
<laughs>
คุณต้องตั้งใจแล้วคุณต้องเอาเป้าหมายต้องชัดเจนนะฮะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ชัดเจนครับ โอ้
นะฮะคุณต้องซัดไปเลยด้วยเรื่องที่บอกครั้งนี้นี่มิติใหม่ MV ใส่กันมาตั้งขนาดนี้มันต้องไปแล้วครับ
หมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงว่าไปแล้วครับ100 ล้านวิว
อ๋อไป อ๋อ100 ล้านวิว
ต้องไปแล้วนะฮะ
ผมนึกว่าไปเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> โธ่ชีวิต อะไรจะขนาดนั้นนะฮะต้องไปแล้วครั้งหน้าคุณจะต้องมาฉลองวิวแล้วครับ
โอ้โห
นี่นะฮะคุณต้องมาฉลองแล้วด้วยครับนะว่าพี่ครับในคราวที่แล้วครับที่เรามาคุยกันนี่แหละครับนะว่ามันก็เป็นเพลงเร็วครั้งแรกนะฮะสุดท้ายไม่รู้จะไปขนาดไหนมันไปได้พี่
มันก็ค่อยๆไปเรื่อย
นะ มันอยู่ที่คุณด้วยครับ
ๆครับ
นะฮะเหมือนบอกว่าความตั้งใจเราต้องชัดเจนนะฮะเราต้องลุยกันเท่านั้นเลยด้วยครับนะฮะมาขนาดนี้แล้วนะฮะต้องไปเลยครับโอ้โหดูเลยผมอยากไปดู MV ย้อนหลังเลยอะนะเพราะฉะนั้นให้คุณนะครับได้ฝากกับคุณผู้ฟังนี่แหละครับชาวคนลูกทุ่ง FM 103ของพวกเราสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของคุณนี่เลยด้วยนะกับผู้บ่าวเก่ายังคอยไม่ว่าจะเป็นฝากทั้งเพลงให้ขอกันมาหรือไม่ว่าจะเป็นนี่แหละครับทางมิวสิกวิดีโอคุณด้วยที่ให้ไปฟังแล้วก็ให้ไปชมกันไม่ว่าจะเป็นที่ช่องของ
ครับ ไททันมิวสิกหรือว่ารุ่งนครพนมหรือว่าแกรมมี่โกลด์
แล้ว grammy Gold ด้วยที่ได้ไปลงอ่ะเชิญเลยครับ
ครับ ครับยังไงก็นะครับฝากนะครับทุกๆคนเลยนะครับที่ฟังอยู่นะฮะหรือว่าแฟนเพลงของคนลูกทุ่ง
ครับ ครับ
นะครับผมน้องรุ่งนครพนมนะครับแล้วก็เพิ่งปล่อยผลงานเพลงใหม่ไปชื่อเพลงว่าผู้บ่าวเก่ายังคอยนะฮะที่ช่องแกรมมี่โกลด์เลย
ครับ ผู้บ่าวเก่ายังคอย ใช่
นะครับผมแล้วก็
ปล่อยไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณ1อาทิตย์ได้แล้วครับ
โอ้เพิ่งปล่อยไปได้หนึ่งอาทิตย์ก็พอๆกันแนะนำไล่ๆกันมาเลยกับคนลูกทุ่ง
เพิ่ง1 อาทิตย์ ใช่
Sound Check กันเลย
ใช่ครับแล้วก็แฟนเพลงทุกคนนะครับที่ฟังอยู่นะครับอย่าลืมมาขอเพลงกันนะครับเพลงนี้เลยนะครับผู้บ่าวเก่ายังคอยนะครับ
ครับผมนะฮะสำหรับรุ่งนครพนมนะครับก็ติดตามได้ในทุกๆช่องทางของน้อง
<laughs> ครับ ครับ
นะครับหรือว่าถ้าอยากไปชมมิวสิกวิดีโอที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันด้วย
ใช่ครับ
ก็สามารถ search ได้เลยนะครับตามอินเทอร์เน็ตทุกๆช่องทาง
ครับ
ก็ว่าผู้บ่าวเก่า
ยังคอย
ยังคอยนะฮะแล้วก็รุ่งนครพนมนะครับแล้วก็รวมทั้งมาขอเพลงของน้องรุ่งได้นะครับที่นี่ด้วยเช่นกันครับกับคนลูกทุ่ง
ใช่ครับ
FM 103 ฮิตติดเทรนด์
ครับ
วันนี้ไม่ได้ส่งน้องรุ่งเท่านั้นนะฮะด้วยผู้บ่าวเก่ายังคอยวันนี้ส่งตัวผมเองด้วย
อ่ะส่งไปไหนครับ
นะฮะหมดรายการหมดเวลาผมแล้วเหมือนกันนะครับนะฮะวันนี้ครับ
เอาหมดเวลาแล้ว
นะไปพร้อมกับคุณรุ่งนครพนมเลยครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับนะไปกันก่อนเจอกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับช่วงตั้งแต่เวลา 9 โมงครับจนถึงเที่ยงครับกับผมร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับและวันนี้นะครับเราสองคนครับผมครับร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญและ
<laughs> รุ่งนครพนมครับ
ไปก่อนแล้วครับผมแล้วก็อย่าลืมครับฝากเพลงนี้ไว้ด้วยเราจะลากันไปด้วยผู้บ่าวเก่ายังคอยครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่านเลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
คนลูกทุ่งชวนคุย